สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองวาดทุกสิ่งใกล้ตัวค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้วาดทุกสิ่งใกล้ตัวนะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราสามารถนำมาใช้เป็นแบบในการวาดภาพได้ทั้งสิ้น เราควรสังเกตเพื่อนำมาสร้างสรรค์งานวาดภาพให้สวยงาม การสร้างสรรค์งานวาดภาพย่อมมีสิ่งที่น่าชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุง เราควรค้นหาและแก้ไขให้เกิดการพัฒนายิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ ค่ะให้นักเรียนดูจากภาพนี้นะคะ ให้นักเรียนจินตนาการว่าสิ่งที่เห็นเป็นส่วนประกอบของภาพมีอะไรบ้างคะ มีข้อหนึ่งก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ข้อสองก็จะเป็นเส้นนะคะ ข้อสามก็จะเป็นคล้ายวงกลมซ้อนกันสองอัน ข้อสี่จะเป็นเส้นตรงสองเส้น และข้อห้าจะเป็นเส้นโค้งค่ะ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงรูปร่างในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์นะคะ ในที่นี้คือสิ่งต่างๆในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีรูปร่างที่แตกต่างรูปทรงที่แตกต่างกันอ่ะ เราก็จะจากครั้งที่แล้วเราได้รู้แล้วนะคะว่ารูปร่างคือรูปร่างหมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้างและความยาว ส่วนรูปทรงก็จะเป็นหมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้างความยาวและมีความหนาจะเป็นลักษณะคือแบบเหมือนเส้นมีมีเงาค่ะ มีลักษณะเป็นนูนอะไรประมาณนี้นะคะในสำหรับของรูปทรงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างของรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงอ่าเป็นปลาดาวปลาดาวทะเล ดาวทะเล มีแมว มีผีเสื้อ มีกบ มีนกฮูกนะคะ ต่อมาการสังเกตรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะช่วยให้สามารถนำมาถ่ายทอดผลงานศิลปะได้อย่าง ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ก็จะเป็นภาพดอกไม้ดอกทานตะวันนะคะ ดอกไม้มีรูปร่าง กลม มีกลีบปลายแหลม ใบคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมนะคะ เราก็จินตนาการออกมาก็จะกลายเป็นภาพดอกทานตะวันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ค่ะ รูปอ่าเราจะเห็นเป็นรูปทิวทัศน์ของทะเลและหาดทรายนะคะ มีดวงอาทิตย์เป็นรูปวงกลม หลังคาเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม เมฆรูปร่างอิสระ น้ำทะเลราบเรียบเป็นเส้นตรง ตัดด้วยท้องฟ้า น้ำทะเลมีคลื่นเป็นเส้นโค้งระลอกเล็กๆ งานทัศนศิลป์เป็นงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่ต้องพร้อมในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความละเอียดลึกซึ้ง ผู้ที่สร้างงานทัศนศิลป์จึงต้องเป็นผู้ที่ เห็นความงามของเส้น สี รูปร่าง รูปทรง ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงจะสามารถนำมาถ่ายทอดเป็นผลงานทางด้านศิลปะได้ค่ะ ยังไงบ้างคะ หลังจากที่เรารู้เกี่ยวรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ในการสร้างภาพเกี่ยวกับการใช้รูปร่างรูปทรง มาสร้างเป็นงานทัศนศิลป์ให้ครบองค์ประกอบแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อสิ่งของรอบตัวเราค่ะ ว่าสิ่งของรอบตัวเรามีอะไรที่สามารถนำมาวาดภาพและสามารถ มองเห็นและสามารถนำมาเป็น รูปร่างรูปทรงในการวาดภาพได้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ